ก่อนอื่นเนี่ยให้เราค้นหาไปก่อนนะคะ ว่าจองตั๋วรถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เข้าที่ลิงก์แรกเลยค่ะ แล้วหน้าตาของเว็บนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดมาที่ เลือกสถานีต้นทางกับสถานีปลายทางนะคะ อย่างอันนี้เราออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปหาดใหญ่แล้วก็เลือกวันที่นะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเลือกจำนวนผู้โดยสารแล้วก็กดค้นหาเลยค่ะ มันก็จะค้นหาให้เรานะคะว่ามีขบวนไหนบ้างนะคะ ที่สามารถไปออกจากต้นทางแล้วก็ไปถึงปลายทางของเราได้เนาะ เราก็เลือกดูขบวนนะคะ แล้วก็ดูประเภทของรถดูเวลาที่จะไปถึงได้เลยนะคะ เมื่อสมมติว่าเราเลือกได้แล้วเนาะเราก็กดว่าเลือกได้เลยค่ะ อย่างอันนี้เราเลือกอันแรกเนาะเราก็มีหลายราคาค่ะ เพราะว่าเป็นชั้นสองชั้นสามชั้นหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกอันไหนเนาะเราก็กดเลือกไปเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ เราก็กดสมัครสมาชิกข้างล่างเนาะแล้วก็กดเพศเลยค่ะ เพศหญิงชื่ออะไร ใส่นามสกุลข้อมูลส่วนตัวไปให้หมดนะคะ รวมถึงรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็ หมายเลขนะคะ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จเนี่ยถึงจะเข้าสู่ระบบได้เนาะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ แล้วเขาก็จะส่งไปที่อีเมลของเรานะคะ เราก็กดไปที่อีเมลเนาะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในสแปมหรือว่าถังขยะของเรานะคะ ให้เราเช็คดูเนาะ เพื่อที่ยืนยันอีเมลในการสมัครนะคะ อย่างอันนี้เราก็กดไปที่อีเมล แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาในหน้านี้นะคะ ว่าเราได้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว อีเมลได้รับการยืนยันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด ย้อนไปเหมือนตอนแรกเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะคะ เป็นการ เลือกขบวนแล้วก็เลือก ชั้นที่นั่งนะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่างอันนี้เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเหมือนไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาในหน้านี้เลย เราสามารถเลือกได้แล้วนะคะ ว่าจะมีผู้โดยสารกี่คน แล้วก็เป็นเพศอะไรยังไง ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ รวมถึงเราสามารถเลือกที่นั่งได้ด้วยนะคะ เราก็กดเลือกที่นั่งเลยค่ะ นี่ก็คืออันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเรานะคะ ที่แบบเป็นสีต่างๆเนาะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเป็น สีเขียวเนี่ยก็คือว่างนะคะ เราก็เลือกอันที่เป็นสีเขียวเนาะ เพื่อที่จะทำการจองที่นั่งแล้วก็มีหมายเลขที่นั่งของเราด้วยนะคะ เมื่อเลือกที่นั่งเสร็จแล้วเราก็กดต่อไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นมาในหน้าของการชำระเงินนะคะ โดยทางบัตรเครดิตก็ได้พร้อมเพย์ก็ได้นะคะ ซึ่งจองปุ๊บเนี่ยต้องชำระณตอนนั้นนะคะ การจองถึงจะสำเร็จค่ะ ก็เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย